เพราะสาเหตุนี้ที่เราต้องวางแผนให้ดีก่อนที่จะ เออร์ลี่รีไทร์ ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คืออายุเฉลี่ยของเราจะยาวขึ้นนะคะ เราวางแผนให้ดีโดยเฉพาะเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของสุขภาพค่ะ แต่ก่อนเราไม่มีเวลานะคะ ในการที่จะทำอาหารกินเอง เร่งรีบมากๆเลยนะคะ ไม่อาหารฟาสต์ฟู้ดก็ข้าวกล่องตามร้านสะดวกซื้อค่ะ เมื่อเรา เออร์ลี่รีไทร์ แล้วก็มีเวลาในการทำอาหารกินเองนะคะ เราก็จะทำไข่เจียวโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมัน มีเวลาว่างๆในการทำเยอะแยะมากเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือสวัสดิการต่างๆจะลดลงนะคะ อาจจะไม่มีสวัสดิการบางตัว อ่า บางตัวก็หายไป บางตัวก็ลดน้อยลงนะคะ ชีวิตอาจจะลำบากกว่าเดิม ถ้าเราไม่วางแผนให้ดี เพราะฉะนั้นต้องวางแผนให้ดีโดยเฉพาะเรื่องของค่าใช้จ่าย เพราะสวัสดิการของเราจะลดลง อย่างเช่นของเราแต่ก่อนก็จะมีเงินเรื่องของ เอ่อ สวัสดิการของ ซี เจ็ด นะคะ หรือว่าเงินประจำตำแหน่ง ถ้าเรา เออร์ลี่รีไทร์ มาแล้วเงินประจำตำแหน่งเราก็ไม่ได้นะคะ แถมเงินเดือนเราก็จะลดลงเหลือประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เคยได้รับค่ะ สิ่งนี้สำคัญมากๆเลย วางแผนให้ดีนะคะ ข้อที่สามค่ะ ต้องมีความรอบคอบนะคะ ในทุกมิติ ในทุกด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผนการเงินนะคะ ความมั่นคงต่างๆนะ เรื่องของอนาคต เรื่องของเงินเฟ้อ สุขภาพร่างกายและจิตใจสำคัญนะคะ ต้องมีความรอบคอบให้มากขึ้น เราจะมีเวลาในการใช้ชีวิตเยอะขึ้น เพราะเราไม่มีงานประจำทำ เพราะฉะนั้นเราต้องมีเวลาในการวางแผนให้รอบคอบนะคะ ใครที่มีหนี้สินยิ่งต้องวางแผนให้ดี ถ้าจะตัดสินใจ เออร์ลี่รีไทร์ นะคะ เน้นย้ำนะคะว่าถ้ามีหนี้สินวางแผนให้ดีค่ะ เพราะรายรับของเราจะไม่เท่าเดิมนะคะ ลดลงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ข้อที่สี่นะคะ ก็คือถ้ามีหนี้ต้องปลดหนี้นะคะ ภาระหนี้สินของเราเนี่ยจะต้องไม่นำติดตัวไปด้วยนะคะ ต้องปลดหนี้ หนี้ไหนที่เป็นหนี้เยอะนะ ต้องค่อยๆปลดลดลงให้น้อยที่สุดเท่าที่เราจะจ่ายได้หลังจาก เออร์ลี่รีไทร์ ค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ก็คือวางแผนรับความเสี่ยงให้ดี เช่นอุบัติเหตุ การเจ็บป่วยเรื้อรังต่างๆ ต้องคิดและวางแผนให้ดีค่ะ